สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การทำธุรกิจด้วยตนเองไม่ยากอย่างที่คิด เพียงแค่เรามองจากสิ่งรอบตัว ต่อยอดให้เป็นแล้วก็หมั่นพัฒนา ตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี หรือ Bio Circular Green Economy ที่จะคอยเป็นแนวทางแล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันให้กับธุรกิจของเรา ที่สำคัญจะต้องคอยปรับให้เข้ากับความต้องการของตลาดหรือเทรนด์โลก อย่างเทรนด์ในตอนนี้เลยก็คือสังคมผู้สูงอายุ ถ้ามองใกล้ตัวเราก็คือสังคมไทย แต่ถ้ามองในมุมที่กว้างขึ้นก็คืออาเซียน ซึ่งตอนนี้นะคะได้กลายเป็นภูมิภาคของสังคมผู้สูงอายุไปแล้ว ความต้องการของสังคมผู้สูงอายุก็คือความสะดวกสบาย ความปลอดภัยที่มากขึ้น รวมไปถึงอาหารการกินที่จะต้องง่ายต่อการทานแต่ยังคงความอร่อย ซึ่งธุรกิจที่เราจะมาเปิดโลกกันในวันนี้นะคะ เขาได้มองเห็นสถานการณ์นี้แล้วเกิดเป็น Soft Spoon ขึ้น กว่า Soft Spoon จะมีอย่างทุกวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปฟังหลักการและแนวคิดกับคุณเศรษฐพงศ์กันเลยในสร้างสรรค์ธุรกิจกับเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะ สำหรับธุรกิจอาหาร Soft Spoon ชื่อน่ารักมากๆ อยากให้เล่าได้ไหมคะว่าตอนนี้ Soft Spoon ขายอะไรบ้าง แล้วก็ชื่อนี้มาจากอะไรเหรอคะ
ชื่อที่ใช้คำว่า Soft Spoon นะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราของเราเป็นอาหารนะครับ ในเมื่อเราเป็นอาหารมันเกี่ยวข้องกับช้อน เราก็อยากจะสื่อในในตัวของชื่อแบรนด์เองด้วย ก็เป็นช้อนที่ใส่อาหารนุ่มๆ อาหารที่ นุ่มนวลเคี้ยวง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการกลืนลำบาก หรือว่ามีปัญหาการเคี้ยวการกลืนอย่างเงี้ยครับทำให้ เราก็ตกลงกันที่เป็นชื่อของ Soft Spoon นะครับผม
ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกของธุรกิจดีกว่าค่ะ กว่าจะมาเป็น Soft Spoon ตอนนั้นทำไมถึงอยากเริ่มทำธุรกิจอาหารที่เป็นอาหารนุ่มเหรอคะ
จริงๆ หลายๆธุรกิจนะครับเกิดขึ้นจาก pain point ของตัวเองนี่แหละครับ วันที่คุณพ่อป่วยเราคุณพ่อสูงอายุแล้วป่วยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะหาอาหารที่อร่อยๆที่ท่านอยากทานให้ท่านได้ทาน พอเราเอาอาหารที่ท่านเคยทานที่อร่อยๆที่ท่านอยากทานท่านทานไม่ได้เพราะว่าด้วยภาวะการเคี้ยวการกลืนที่ไม่ปกติงั้นมันมีอาหารอย่างอื่นไหมที่ผู้สูงอายุในกลุ่มนี้สามารถทานได้อย่างเราต้องอร่อยนะเพราะว่าเราเชื่อว่าความสุขที่เกิดจากการทานมันเป็นความสุขง่ายๆแต่มันก็ทำให้เกิดกำลังใจใช่กำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่อาหารที่เคี้ยวง่ายกลืนง่าย
ใจฟูมากๆค่ะ
มีครับแต่ส่วนใหญ่เป็นเป็นโปรตีนเป็นนมเป็น
นมชงซะ
วานิลาเป็นอะไรเงี้ยครับซึ่งถามว่ามันอร่อยไหมเราก็ลองชิมนะเราก็เอ้ยนี่เรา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 ยังรู้สึกว่าเราไม่สามารถทานได้ทุกวัน เราก็เลยอ่ะในเมื่อ เราหาที่เราหาตอนนี้เราหาไม่เจอนะเราลองดูของต่างประเทศบ้างสิเราก็ลองไป search หาข้อมูลของญี่ปุ่นของยุโรปของอเมริกาเงี้ย อาหารสำหรับผู้สูงอายุที่ญี่ปุ่น มีหลากหลายมาก หน้าตาน่ารับประทานมาก แล้วก็มีระดับความความนุ่ม แล้วก็ใช่ครับ
ให้เลือกด้วย
และรายละเอียดเยอะมาก เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมที่เราไม่มี
ทำไมไทยยังไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ทำไมที่บ้านเราไม่มี ทำไมฉันหาซื้อให้พ่อฉันไม่ได้อะไรเงี้ยครับ อ่ะในเมื่อเป็นอย่างนั้นเราทำเองไหม อ่าเราก็เลยเอาไอเดียเริ่มง่ายๆจากไอเดียที่เราเห็นแล้วมาทำเองในครัวของเราเอง พื้นเพแล้วผมเรียนวิทยาศาสตร์มา ผมเรียนไบโอเทคมา
ค่ะ
ผมก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่มที่เป็นนักวิจัย เพื่อนๆที่ทำงานเกี่ยวกับการแพทย์อยู่อะไรเงี้ยเราก็เริ่มถามสอบถามข้อมูล เริ่มหาข้อมูลเองด้วย เราก็เลยเริ่มอ่างั้นลองไปถามผู้เชี่ยวชาญ หาความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ มี นักวิจัยหลายกลุ่มในประเทศไทยที่กำลังศึกษาเรื่องพวกนี้อยู่ เรื่องอาหารฝึกกลืน อาหารสำหรับผู้กลืนลำบาก อ่าเราก็เข้าไปติดต่อเข้าไปคุย จนเราก็ได้โน้ตฮาวบางอย่างกลับมานะครับ เราก็กลับมาทำพยายามพัฒนาสินค้าของเราไอตอนนี้ยังไม่ได้ขายยังไม่ได้แล้วทำทำแค่ว่า
test เฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่พอในในกลุ่มลูกค้าของเราปัจจุบันนะครับ มีอยู่ สองกลุ่มหลักกลุ่มแรกคือผู้สูงอายุอยู่แล้วที่ที่ท่านมีภาวะ ความกลืนลำบากหรือว่าการการเคี้ยวไม่สะดวกนี้มีอยู่แล้ว แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม ไปทำทันตกรรมมาผ่าตัดมา
ใช่ค่ะ
ก็ในช่วงเวลาสั้นๆนั้นก็ทานอาหารที่อยากทานไม่ได้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้ป่วยมะเร็ง ไปฉายแสงมาในลำคอในช่องปากเบิร์นหมดเลยรับประทานอาหารปกติไม่ได้ อาหารของเราก็สามารถรับประทานได้เพราะว่ามีตัวเจลมีความชุ่มชื้นเหมาะสม ก็กลืนได้สะดวกไม่ทำให้เกิดความระคายเคือง
ตอนนั้นได้มองเทรนด์โลกไหมคะว่าอะธุรกิจเราจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยต้องไปดูปัจจัยรอบนอกข่าวหรือว่าสถานการณ์รอบตัวเราค่ะ
จริงๆแล้วการเริ่มต้นธุรกิจเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับ ตัวประเทศไทยเองกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างจริงจังอย่างเต็มที่ เราก็กลับไปดูว่าในแล้วในประเทศที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วล่ะ อย่างญี่ปุ่นอย่างอเมริกาอย่างหลายๆที่เนี่ยครับเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีธุรกิจอะไรหรือมีโอกาสหรือมีสิ่งต่างๆอะไรบ้างเราก็ไปดูแล้วเปรียบเทียบ ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นว่าเออเอาจริงๆแล้วในธุรกิจอาหารผู้สูงอายุแบบจริงจังเลยนะครับมันก็ยังมีน้อยมากในประเทศเรา
แสดงว่าการ research ตลาดสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แน่นอนเราจะทำอะไรทุกอย่างถ้าถ้าเป็นธุรกิจนะครับถ้าเราจะทำธุรกิจ มันไม่ใช่แค่ว่าเราทำที่เราชอบอย่างเดียว ที่เราชอบแต่ไม่มีใครชอบเลยมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ดังนั้นคุณก็ต้องรู้ว่าในตลาดที่คุณจะลงไปเล่นลงไปอยู่ในนั้นน่ะ ความต้องการจริงๆคืออะไรแล้วเราเราแมทหรือไม่แมทอย่างไรอย่างเงี้ยครับถ้าบังเอิญความต้องการเขาคือสิ่งที่เรามีมันก็ไปได้ไปไปได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือ เราก็ต้องคาดการณ์หรือว่าเอาข้อมูลที่มีอยู่ปัจจุบัน แล้วก็ปรับตัวให้ทัน
มาวางแผนใช่ไหมคะ
ใช่ครับปรับตัวให้ทันเพื่อจะให้ไปต่อได้
คุณเศรษฐพงศ์กับทีมคือเอาภาพในหัวออกมายังไงคะว่าเราจะสร้างธุรกิจนี้และเราต้องเริ่มจากจุดไหนเริ่มลองเริ่มหาทีมหรือว่าเริ่มจากตรงไหนดีคะ
ครับก็เหมือนกับว่าก่อนจะทำเราต้องรวบรวมสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรามีและสิ่งที่ควรจะต้องรู้ควรจะต้องมีให้ได้ จะอะไรก็ตามถ้าทำธุรกิจอาหารสิ่งแรกก็คือความอร่อย
จริงค่ะ
ถ้าทำอาหารแล้วไม่อร่อย คุณไม่ต้องขายอาหาร อ่าก็เลยบอกว่าอ่างั้นก็ทำอร่อย ดังนั้นเราก็เลยไปหาเชฟ เชฟที่เป็นอาหารไทย ทำไมเราจะไม่ทำอาหารไทยดีๆขึ้นมาสำหรับผู้สูงอายุ ขายในเมืองไทยด้วย และถ้ามีโอกาสส่งออกด้วยก็ได้ เราก็เลยเริ่มอ่ะมีเชฟละอาหารเราอร่อยแน่นอน ต่อไปก็คือถ้าอร่อยแล้วมันเหมาะสมหรือเปล่า มันถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้ทำอาหารสำหรับบุคคลทั่วไป เราทำอาหารสำหรับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุละเอียดอ่อนมากนะครับ เพราะว่าด้วยวัย ด้วยสุขภาพด้วยความแข็งแรงด้วยทุกอย่างเราต้องจริงจังมาก
สุขภาพด้วยใช่ไหมคะ ตอนนั้นเราทำมาแล้วเราเทสกับใครบ้างคะ
เอ่อตอนนั้น test กับคุณยายของภรรยา ก็นำไปให้ test ก่อน โอ้ชอบมาก รสชาติดีชื่นใจ รับประทานได้เยอะขึ้นใช่ใช่ครับ
มีความสุขเลย
เราก็เอ้ยอย่างน้อยที่สุดอันแรกแล้วอาหารเราอร่อยชัวร์ <laughs> แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่แค่คุณยายท่านเดียวเราก็จะส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณยายเพื่อนๆที่รู้จักที่สนิทกันได้ลองชิมด้วย
ค่ะ
พอถึงตรงนี้แล้วไอ้ที่หลังจากนี้ก็สำคัญ เพราะว่าทีม อาร์ แอนด์ ดี ก็ต้องมาดูว่า ถ้าเข้าสู่กระบวนการผลิตจริง ผลิตได้หรือเปล่า
อืม
ผลิตที่เป็นสเกลแบบใหญ่ขึ้นได้หรือเปล่าใช่ครับ
เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ควบคุมคุณภาพความสะอาดได้ตามมาตรฐาน อย.หรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งเราทำจานเดียวมันโอเค แต่พอทำเยอะเรื่องของเวลาเรื่องของกระบวนการผลิตก็มาเกี่ยวข้อง ก็มีเหมือนกันที่แบบทั้งทีมเชฟโอเคและกำหนดอาหารโอเค แต่พอไปทำจริงไม่ได้ต้องกลับมาแก้ใหม่ เริ่มใหม่ก็มี
ตัวทีมคุณเศรษฐ์กับทีมที่ทำได้ไป research หรือว่าไปสัมภาษณ์ไหมคะว่าปัญหาในการทานของผู้สูงอายุมีอะไรบ้างอะคะ
มีอยู่สองส่วน อันแรกคือเราเราซื้องานวิจัยของมหิดล
อ๋อมีงานวิจัยเป็นเบสด้วย
ใช่ เราซื้องานวิจัยเลย เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราจะทำให้ดีและเป็นมาตรฐาน อย่างน้อยงานวิจัยของมหาลัยมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ดังนั้นเราเราลงทุนซื้องานวิจัยแล้วเรามาปรับเข้ากับอาหารของเราด้วย อันที่สองเราไปคุยกับคุณหมอจริงๆที่โรงพยาบาล เรานำตัวอย่างอาหารเราไปคุย เราพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำมันอยู่ในมาตรฐานที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่า
สำหรับ Soft Spoon เทสสินค้าอยู่นานไหมคะ กว่าจะมั่นใจว่าตอนนี้พร้อมละที่จะขายเป็นครั้งแรก
มีอยู่สองส่วนสินค้าเรามีใน part ที่เป็นสินค้าแช่แข็งกับ part ที่เป็นสินค้าพร้อมรับประทาน
ค่ะ
ตัวสินค้าแช่แข็งเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งปี เพราะว่าในกรรมวิธีการทำอาหารแช่แข็งจะง่ายกว่า แต่ในส่วนของอาหารที่เป็นอาหารพร้อมรับประทาน อันนี้ค่อนข้างยาก เพราะว่ามีรายละเอียดเยอะในการผลิต แล้วก็เรื่องของการควบคุมอายุสินค้าและคุณภาพสินค้า
เราวางแผนการขนส่งยังไงบ้างคะสำหรับความแช่แข็งที่มันจะต้องเย็นไปจนถึงลูกค้าเลย
ถ้ามองว่าถ้าเราทำเองทั้งหมด เราเป็นคนขับไปส่งเอง เราทำเองทั้งหมด อันนี้ยาก
อันนั้นภาพในหัวเลยค่ะ
ลงทุนสูงใช่ อันนี้ลงทุนสูงมาก เพราะว่าเราต้องมีห้องเย็นนะ
ใช่ค่ะ
เราต้องมีรถขนส่งเย็นนะ เราต้องต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างมาก แล้วถ้าไปต่างจังหวัดไกล ๆทำยังไงล่ะ ต้องมีฮับ มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ยาก แต่ถ้าเราเป็นผู้บริการให้ผู้ให้บริการรายย่อย เราสามารถไป co กับผู้ที่เขาให้บริการโลจิสติกแบบแช่แข็งอยู่แล้วได้ ไป co กับผู้ที่ให้บริการต่าง ๆ ที่เป็นรายใหญ่อยู่แล้วได้ ซึ่งมีให้บริการเยอะมากในปัจจุบัน
พอเรามาขายแล้วค่ะเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ไหมคะ
มีอยู่สองส่วนนะครับ ในส่วนแรกเราชูว่าเพราะอาหารคือความสุข แล้วเราทำมันด้วยความสุข
ค่ะ
เราอยากมอบความสุขให้กับลูกค้าของเรา อันนี้คือเรื่องแรกที่เราทำเลย อันนี้ได้รับผลตอบรับดีมาก รู้สึกทันทีว่าลูกค้าที่รับไปมีความสุขมาก ส่วนใน part ที่สองทำธุรกิจเราต้องมองในแง่ของเรื่องของธุรกิจกำไรขาดทุนต่างๆ ใน part นี้ยังคงนิ่งๆอยู่ เพราะว่าอย่างที่บอกเอ่อเราต้องมองในภาพรวมของอุตสาหกรรมอาหารของผู้สูงอายุด้วย แล้วก็ตลาดผู้สูงอายุปัจจุบันกำลังซื้อยังไม่ได้มีมากนัก เราก็ต้องมาปรับให้เข้ากับความเป็นไทยในปัจจุบันด้วยราคาที่สามารถจับต้องได้ไม่แพงจนเกินไป
ตอนนี้ขายแค่ออนไลน์ไหมคะหรือว่ามีหน้าร้านด้วย
ตอนนี้เราขายหลักๆก็คือออนไลน์ แล้วก็สามารถรับซื้อได้ที่บริษัทเท่านั้นเอง ยังไม่มีวางจำหน่ายที่ตัวแทนจำหน่ายอื่น
เราทำการตลาดยังไงบ้างคะ
ๆครับไอ้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุโดยตรงเราก็ต้องไปดูว่าอ่าแล้วจริงๆจริงหรือเปล่าที่ผู้สูงอายุไม่เล่นโซเชียลมีเดียเพราะปัจจุบันผู้สูงอายุใช้ไลน์เยอะมาก
กลับมาเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช้ไลน์เยอะมากๆ เยอะกว่าที่เราคิดไว้ ลูกค้าในไลน์ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็เฮ้ยนี่มันก็ยังมีอยู่นะ แล้วก็เริ่มโปรโมททางไลน์อันนี้ก็ก็เป็นได้รับผลตอบรับที่ดี ท่านก็รู้จักกับเรามากขึ้น ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรรู้จักเรามากขึ้น
มุมไหนที่ลูกค้าจะเห็นของเรามากที่สุดคะนอกจากโซเชียลมีเดีย
ลูกค้าเราเป็นผู้สูงอายุ ลูกค้าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไปไหนกันไปโรงพยาบาล เราก็ไปที่โรงพยาบาล แล้วอาหารเราเป็นอาหารที่เหมาะเฉพาะเจาะจงสำหรับผู้มีภาวะกลืนลำบาก ผู้มีภาวะกลืนลำบากอยู่ที่วอร์ดไหนล่ะ คุณหมอท่านไหนล่ะ มีใครที่เกี่ยวข้องบ้างเราก็เข้าไปคุยเข้าไปแนะนำผลิตภัณฑ์เราตรงนั้น
ตั้งแต่ Soft Spoon เปิดมาจนถึงทุกวันนี้พบเจออุปสรรคอะไรอีกบ้างคะนอกจากการขายสินค้าทั่วไปแล้วหลังบ้านหรือว่าปัจจัยอื่นๆ
ส่วนใหญ่แล้วอุปสรรคของเราจะเป็นเรื่องของการจัดการข้างหลังมากกว่า การจัดการเกี่ยวกับภายนอกองค์กรนะครับในองค์กรเรานี้ค่อนข้างโอเคละ
ค่ะ
การการจัดการภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซัพพลายเออร์เราเรื่องการนำเข้าส่งออกต่างๆอย่างนี้ครับแล้วก็เรื่องของการดีลกับภาครัฐการขอใบอนุญาตต่างๆอะไรพวกนี้ครับ
อีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าของ Soft Spoon ของคุณเศรษฐ์มองไว้ยังไงบ้างคะว่าเราจะปรับไปยังไง
Soft Spoon มันคือก้าวแรกของเรา เราออก Soft Spoon มานี่คืออาหารผู้สูงอายุ แล้วเราก็ถ้าเป็นตัวของ Soft Spoon เองเราก็จะพัฒนาอาหารอย่างที่บอกว่า ปัจจุบันเรามีเฉพาะกลุ่มของผู้มีภาวะกลืนลำบาก แต่ในอนาคตเราจะทำอาหารให้หลากหลายกลุ่มมากขึ้น
ค่ะ
เมื่อทุกท่านเชื่อในแบรนด์เราว่าอาหารเราอร่อยจริงมีคุณภาพดีจริงอย่างที่บอกเราเรากำลังจะเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเราไปที่ที่เขา
ค่ะ
เป็นมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว เราก็จะเห็นอ๋ออีกประมาณห้าปีสิบปีเราต้องเจอแบบนี้นะ อีกยี่สิบปีเราจะเจอแบบนี้นะ ผมมองว่า เราจะทำงานได้นาน เมื่อเราทำงานอย่างมีความสุข
อืม
แล้ว คนที่เราเราทำสินค้าอะไรก็ตามหรือบริการอะไรก็ตามแล้วเราชอบมันเรา happy กับมัน เราส่งไปให้คนอื่นแล้วคนอื่นก็ชอบมีความสุขกับสิ่งนั้นผมว่ามันก็สร้างแรงกลับมาให้สามารถดำเนินงานต่อไปได้อย่างมีความสุข
สุดท้ายนี้อยากให้คุณเศรษฐ์ฝากถึงทุกๆท่านที่กำลังรับชมค่ะว่าอยากจะสร้างสรรค์ธุรกิจของตัวเอง แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าเริ่มหรือกำลังกลัวอยู่ ควรทำยังไงดีคะ
พื้นฐานการทำธุรกิจคือพื้นฐานของการตอบสนองความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
เราคิดถึงพื้นฐานสิ่งที่เราจะทำได้แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อรู้เราจะทำอะไรไม่จำเป็นต้องทำใหญ่โตก็ได้เปิดร้านกาแฟไม่ต้องเป็นร้านใหญ่ก็ได้ไม่ต้องมีร้อยสาขาก็ได้ แต่ทำยังไงล่ะให้ร้านเล็กๆของเราเนี่ย มันตอบโจทย์ในในบริเวณที่เราอยู่ส่วนหลักๆก็จะเท่านี้แหละครับถ้าว่ารู้สึกว่าเราเข้าใจในพื้นฐานของสิ่งที่เราจะทำแล้วเรารักมันนะครับกับเรามีความรู้เรื่องบัญชีพื้นฐานแล้วมีวินัยกับมัน ส่วนใหญ่ก็ยากที่จะล้มไปได้ง่ายๆ
เชื่อว่าวันนี้ทุกท่านได้ความรู้และไอเดียไปต่อยอดเยอะมากๆ ขอขอบคุณคุณเศรษฐ์มากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับเช่นกันครับ